Toyota Hilux เป็นชื่อที่ได้รับการยอมรับในโลกของรถกระบะมาอย่างยาวนาน ด้วยความทนทานความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่เหนือชั้นไม่ว่าจะเป็นบนถนนทั่วไปหรือในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของหนักการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารหรือใช้เป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวัน Hilux ได้สร้างชื่อเสียงที่หาตัวจับได้ยาก จากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันรถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม Toyota Hilux เปิดตัวครั้งแรกในปี 1968 และตั้งแต่นั้นมาได้มีการพัฒนาและปรับปรุงมาแล้วหลายเจเนอเรชันโตโยต้าได้ออกแบบ Hilux ให้เป็นรถกระบะที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง เพื่อตอบสนองความต้องการทั้งในด้านการใช้งานเชิงพาณิชย์และส่วนตัว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Hilux ได้รับการพัฒนาให้มีความทันสมัยขึ้น แต่ยังคงรักษาคุณสมบัติด้านความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ ด้วยเหตุนี้รถรุ่นนี้จึงได้รับความนิยมในหลายประเทศ ตั้งแต่เกษตรกรช่างก่อสร้างไปจนถึงนักผจญภัยและหน่วยงานทหาร หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Hilux ประสบความสำเร็จคือโครงสร้างที่แข็งแกร่งโตโยต้าได้ออกแบบให้ตัวถังและแชสซีของ Hilux มีความทนทานสูงสุดสามารถรับมือกับสภาพถนนที่เลวร้ายได้อย่างไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าฝนหรือถนนน้ำแข็ง Hilux ได้พิสูจน์ความสามารถของมันมาแล้วในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงการทดสอบในภูมิอากาศที่โหดร้าย เช่นขั้วโลกเหนือทะเลทรายออสเตรเลียและพื้นที่สงครามในตะวันออกกลาง ซึ่งทำให้รถรุ่นนี้ได้รับฉายาว่า รถกระบะที่ไม่มีวันพัง ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลและเบนซิน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในแต่ละตลาด โดยเฉพาะรุ่นดีเซลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม รุ่นใหม่ๆมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบที่ทรงพลัง แต่ยังคงรักษาประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่แต่ละคน แม้จะขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง แต่ Hilux รุ่นใหม่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบอินโฟเทนเมนต์พร้อมหน้าจอสัมผัสที่รองรับสมาร์ทโฟน และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมทำให้การขับขี่สนุกขึ้น นอกจากนี้ห้องโดยสารยังได้รับการออกแบบให้กว้างขวาง ใช้วัสดุคุณภาพดีและให้ความสะดวกสบายสูงสุดทำให้ Hilux เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในงานหนักและการเดินทางในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะออฟโรด Hilux ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ดีที่สุดในตลาด ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อระบบบล็อกเฟืองท้ายและระยะต่ำสุดจากพื้นสูงทำให้สามารถลุยเส้นทางที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการไต่เขาชันข้ามแม่น้ำหรือขับผ่านโคลนนักผจญภัยหลายคนเลือก Hilux เป็นพาหนะคู่ใจสำหรับการเดินทางไกลในพื้นที่ห่างไกล เนื่องจากความน่าเชื่อถือของมันในสภาวะที่โหดร้าย แม้ว่าจะเป็นรถกระบะสายลุยแต่ Hilux ก็ได้รับความนิยมในเมืองเช่นกัน หลายครอบครัวเลือกใช้ Hilux เป็นรถหลักเนื่องจากห้องโดยสารที่กว้างขวาง และการขับขี่ที่นุ่มนวลโตโยต้าได้พัฒนาให้ Hilux มีความหรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น โดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่งลงเลย ซึ่งเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในตลาด แม้ว่าจะมีคู่แข่งหลายรายในตลาด แต่ Hilux ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำได้อย่างแข็งแกร่ง ด้วยคุณภาพการผลิตที่เหนือชั้น มูลค่าขายต่อที่สูงและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าผู้ใช้หลายคนยืนยันว่า Hilux สามารถใช้งานได้นานนับ10 ปีโดยไม่เกิดปัญหาใหญ่ Toyota Hilux ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความอึดและความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นงานหนักการผจญภัยหรือการเดินทางในชีวิตประจำวัน Hilux ยังคงเป็นมาตรฐานของรถกระบะที่ดีที่สุดในโลกโตโยต้ายังคงพัฒนารุ่นใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่า Hilux จะยังคงครองตลาดต่อไปในอนาคตสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทนทานและไว้ใจได้ ไม่มีตัวเลือกไหนจะดีไปกว่า Toyota Hilux